สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะพามาชม บวบนะครับ บวบของเราปลูกเองในสวนนะครับ เราปลูกโดยการปรุงดินแล้วก็ใส่กระสอบนะครับ นี่นะครับ แรกๆนะครับ ลูกมันก็ไม่ใหญ่แล้วก็งอๆมันก็มีบ้างนะครับ พอ อากาศเริ่มดีขึ้นนะครับมันก็มีผลผลิตให้เราออกมานะครับ นี่ครับ ดูความยาวนะครับ ยาวมากนะครับ อันนี้เราปลูก ครั้งแรกนะครับ ปลูกผักไว้ทานเองนะครับในช่วง โควิดนะครับ ดูน่าทานมากเลยนะครับ เราปลูก เองนะครับ ในสวนนอกจาก จะมีผัก สลัด แล้วก็ผัก ไทยนะครับเราก็มี ผักลูกนะครับเอาไว้ทานนะครับ นี่นะครับ ผลผลิตจากสวนเรานะครับ ถ้าชอบให้กดไลค์นะครับให้รักให้กดแชร์นะครับ ติดตามได้ที่ช่องผู้ใหญ่เป้ผักอินทรีย์นะครับทาง YouTube นะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ